สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกพลับพลึงบานที่บ้านเราค่ะ สีนี้แบบนี้นะคะ เธอชื่อ Crinum Star and Stripes ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้เลี้ยงง่ายนะคะ ปลูกในพื้นที่แดดจัดๆได้เลย นี่ สวยแล้วก็ทน นี่ดอกนี่หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคืนนี้อันนี้บานเนี่ย อันนี้บาน อันนี้บานตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สวยๆแบบนี้ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ นี่มีต้นแบ่งขายนะคะ จะเอาเป็นไซส์ขนาดออกดอก หรือว่าจะเอาเป็นไซส์หน่อเอาไปเลี้ยงเองก็แล้วแต่ตามชอบนะคะ บอกกันได้ค่ะนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ